ประกาศส่งมอบหุ่นยนต์พยาบาลที่ชื่อว่าน้องถาดหลุมให้กับโรงพยาบาลทหารอากาศศรีกันและโรงพยาบาลภูมิพล โดยทำหน้าที่ในการลำเลียงส่งอาหารยาเสื้อผ้าแก่ผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ค่ะ พลอากาศโทเดชอุดมคงศรีผู้บัญชาการโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทร์กษัตริยาธิราชเป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารอากาศส่งมอบหุ่นยนต์พยาบาลที่ชื่อว่าน้องถาดหลุมซึ่งเป็นผลงานของทีมวิจัยพัฒนาหุ่นยนต์พยาบาลของกองทัพอากาศ 3 ตัวแรกให้กับโรงพยาบาลทหารอากาศศรีกันและโรงพยาบาลภูมิพล โดยมีพลอากาศโทเกรียงไกรโสธรชัยเจ้ากรมแพทย์ทหารอากาศเป็นผู้รับมอบเพื่อใช้สำหรับดูแลผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งต้องการลดความเสี่ยงของบุคลากรทางการแพทย์ในการสัมผัสผู้ป่วย สำหรับหุ่นยนต์น้องถาดหลุมทีมงานวิจัยของโรงเรียนในเรืออากาศนวมินทร์กษัตริยาธิราชได้พัฒนาเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมกับติดตั้งแท็บเล็ตเพิ่มเติมเพื่อให้เจ้าหน้าที่แพทย์และพยาบาลสามารถติดต่อสื่อสารหรือสอบถามอาการกับผู้ป่วยได้สะดวกมากขึ้นโดยได้ฝึกการใช้งานกับพยาบาลในการควบคุมผ่านวิทยุควบคุมค่ะ น้องถาดหลุมมีขีดความสามารถในการลำเลียงส่งอาหารยาเสื้อผ้าแก่ผู้ป่วยโควิด -19 ไปยังเตียงผู้ป่วยพร้อมกับตรวจวัดอุณหภูมิอัตโนมัติ ซึ่งการทำงานของระบบจดจำใบหน้าจะบันทึกอุณหภูมิที่วัดได้พร้อมกับวันเวลาที่ตรวจวัด ลงบนภาพใบหน้าผู้ป่วยและก็นำเก็บไว้ในระบบฐานข้อมูลซึ่งแพทย์และพยาบาลสามารถเข้าดูทางโทรศัพท์มือถือได้ตลอดเวลา